ตรงนี้เดี๋ยวผมจะ
นี่ก็นะครับ จัดเตรียมสถานที่นะครับ จัดตั้งโรงทานนะครับ แล้วก็เตรียมตั้งโต๊ะเพื่อจัดงานกันนะครับ เป็นงานทำบุญนะครับ ประจำปีของหลวงตาบุญชื่นนะครับ ซึ่งหลังจากที่ท่านกลับมาจากจาริกธุดงค์แล้วเนี่ย ท่านก็จะทำบุญนะครับ ปีนี้ก็ทำช้าหน่อย เพราะว่าหลังจากกลับมาท่านก็โดนกักตัว 14 วันนะฮะ พอหลังจากครบกำหนดกักตัว 14 วันเนี่ยนะครับ ไปเมื่อวันที่ 26 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็ ตอนนี้ก็กำหนดจัดงานทำบุญนะฮะ ถวายสังฆทานพระสงฆ์สามเณรแล้วก็แม่ชีเนี่ยวันที่ 28 นะครับ นี่ก็กำลังจัดเตรียมสถานที่กันนะฮะ
อย่าลืมบอกยินดีต้อนรับทุกจังหวัด แต่ต้องทำตามมาตรการ
เดี๋ยวหมอต้นว่าไงนะฮะ หมอต้น ยินดีใหม่ฮะ
ยินดีต้อนรับทุกจังหวัดนะครับ แต่ว่าต้องทำตามมาตรการนะครับ เรามีมาตรการอยู่
ครับ มาตรการคือยังไงฮะ
มาตรการคือมาจาก 21 จังหวัดเสี่ยงสูงนะครับ ก็ต้องแหย่จมูกครับ สวอบนะฮะ ครับ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานครับ ไม่มีกักตัวครับ ท่านเสร็จภารกิจอยู่นี่ท่านก็เดินทางกลับได้เลย
โอ้ แล้วคนที่ไม่ใช่จังหวัดเสี่ยง 21 จังหวัดฮะ
ก็ลงทะเบียนธรรมดาครับ แล้วก็เข้าปฏิบัติตามมาตรการครับ ใส่หน้ากาก เว้นระยะห่างครับ ง่ายๆ แค่นี้ครับผม
เดี๋ยวหมอต้นก็จะเอาทีมงานมาตั้งจุดคัดกรอง แต่ตอนนี้นะฮะ ยังไม่ถึงเวลางานก็มาช่วยยกโต๊ะจัดของกันก่อน <laughs> นะครับ นี่ฮะ อันนี้ในส่วนของสาวๆเนี่ยนะฮะ แม่ขาวนี่ก็กำลังจะช่วยกันจัดสิ่งของนะฮะ จัดตั้งโรงทานนะฮะ นี่ฮะ ก็มีของต่างๆนะที่หลายคนเนี่ยนำมาถวายให้กับหลวงตาบุญชื่นนะฮะ นี่ก็พี่ฝนด้วยนะฮะ แล้วก็แม่ขาวช่วยกันจัดอยู่นะครับ นำลงจากรถมานะฮะ
มีแค่นี้นะ โอเค
นั่นเนี่ยก็มี โอ้ แค่นี้ก็แถวเดียวไม่เป็นไร เดี๋ยววางไปก่อน เดี๋ยวเผื่อเขามาใส่บาตรตอนเช้าอีกไง
ต้องเป็น
เดี๋ยวเผื่อเขามาใส่บาตรตอนเช้าด้วยเนาะ
เผื่อฝนมา เราจะไม่เอาริม ใช่ เอากลางไว้ก่อน
เดี๋ยวเผื่อเขามาใส่บาตรตอนเช้าไง เราก็เสริมใส่ตรงนี้เลย
ตรงนี้เลย
นะ เพราะตอนนี้มีแค่นี้
โต๊ะเดียวก่อน ได้
ก็มีแต่พวกขนม มีเครื่องดื่ม นมนะฮะ ข้าวสารก็มี อันนี้ที่หลายท่านเนี่ยมาถวายที่พักสงฆ์นะฮะ ใครเอาอะไรมาถวายนะครับ ในระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยท่านก็จะเก็บไว้เนี่ยมาจัดตั้งโรงทานหมดนะฮะ เช่นกัน เหมือนตอนที่ท่านออกจาริกธุดงค์นะฮะ นี่ฮะ ก็มีการจัดเตรียมสถานที่นะฮะ วางแผนกันอย่างดีนะครับ
ว่านี่แหละ บ่มีผู้ใดเชื่อว่าเนี่ย บ่มีนะครับเนาะ เออ มื้อนี้เที่ยวก็โอเค ใช้ได้อะ เดี๋ยวมื้ออื่นก่อนครับ มื้ออื่นเนี่ยจะค่อยกาง เดี๋ยวผมโทรหาหัวหน้า
ปู่มั่น
บ่ยาก
ปู่มั่นบอกว่าให้เอามาสแตนบายเฉยๆ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าไม่มีคนเก็บอะไร เขาเห็นเขาพูดอยู่บอกให้มาสแตนบายให้ ใครนะ หมอเขาบอกว่าต้องมีเต็นท์สแตนบายอะไร
แล้วนี่ฮะ เป็นบริเวณที่พักสงฆ์บ้านเสาเล้าใหญ่นะฮะ ของหลวงตาบุญชื่น ปัญญาวุฑโฒนะฮะ ที่กำลังจะจัดงานทำบุญประจำปี พ.ศ. 2564 ที่เกิดขึ้นในวันที่ 28 พฤษภาคม 2564 นะฮะ ในเวลาเช้าประมาณ 6 โมงเช้านะฮะ อ้าว ใครอยากจะมาก็มานะฮะ มาเข้าได้ทุกคนนะฮะ นี่ยืนยันแล้วจากเจ้าหน้าที่นะฮะ อ้าว มาเดินทางกันมาทันนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ
คนมาแล้ว